วันนี้เราก็อยู่ที่เมืองไอศครีมนะคะ มาเร็วนี่เดี๋ยวมาอากัส เกต เมืองไอศครีม ใหญ่มากเลย สวยมากด้วย
น้องก็จะไปเล่นสไลเดอร์
อ่า
นี่ค่ะ
นี่นะ
ไอศครีม
ไป ไปเกตไป ไป อ่าเดินไป โอ้ สวยมากเลย เกตเอาไม้ขึ้น นี่นะ เมืองไอศครีม โอ้ สวยมากเลยไหนน้องไปไหนละ
อ๋อก็น่าจะอยู่บนสไลเดอร์
อ่ากลับไปเล่นสไลเดอร์เหรอคะ เกตไม่ต้องเล่นก็ได้ลูก ให้น้องสไลเดอร์ลงมา อ่า กัดไปเล่นสไลเดอร์นะคะ อ่า อ่า กัดลงมาแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยลื่นเหรอลูก อ่า มาเร็วมา ร้อนตูดไหม อ่า ไปยืนไปยืนกับเจ๊ตรงนั้นนะ <laughs> มา มาทางนี้ทางนี้ลูกมา สวยมาก มาทางนี้มาลูกมา โอเค น่ารักมากเลย เหมาะสำหรับเด็กๆ มากัสกัสทางนี้ก็ไม่เดินข้างบนสิลูกมาเดี๋ยวตกนะคะ อ่า สวยมากเลย ไหนน้องกัสหันหน้ามา สวยไหม สวยค่ะ โอเค กัสเดินลงมาลูก อ่า อยู่นี่แหละ อ่ะ ยืนหยุดพัก หยุดพัก หยุดพัก โอ้ ไอศครีมโคนใหญ่มากเลย เจ๊มีโอริโออยู่ข้างบนด้วย <laughs> อ๋อ ขึ้นไปข้างบนได้เหรอ นี้เดินขึ้นไอศครีมโคน ขึ้นได้เหรอลูก ไหน โอ้ข้างบน อ่า ข้างล่างก็จะเป็นร้านไอศกรีม ร้านนั่งกินไอศกรีมนะคะ อ่า คนเยอะ คนเยอะ ไหนกัสอ่ะกัสยืนสิลูก ยืนดูสิ โอ้โห วิวสวยมากเลย อ๋อ ข้างล่างมีน้ำ โอ้ ถ้าแดดไม่ร้อนนะ ถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะโอเคมากเลยลูก นี่ถ้าถ้าเป็นช่วงเย็นนะจะจะโอเคนะถ้า
มันจะเย็น
ถ้าแดดไม่ร้อนอ่ะเนาะมันก็จะสวยอ่ะ แต่อันนี้คือ สวยไหมลูก อันนี้คือมันกลางวันมันร้อนไงไอติมยักษ์ อ่ะอ่ะจับมือน้องด้วยค่อยๆลงนะคะ อ่ะกะเกตเกตปล่อย ปล่อยเดินคนละคนเดินน้องเดินลงไปก่อน อ่ะเกตเดินริมนี้ อ่ะโอเค ค่อยๆลงนะลูก สวยมากเลย เป็นเมืองไอศครีมสำหรับเด็กๆ เห็นเห็นแบบนี้แล้วน่ากินไอไอไอศครีมมากเลยอะลูก ดูสิ นี่เกสเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูมายืนข้างบนตรงนี้ ไอ้กัสชอบไหมลูก กัส ฮะ
ขนมหวาน
นี่ เกส ขึ้นขึ้นไปนั่งแล้ว
แม่ชวนหนูขึ้นตั้งเลย มันร้อนนะ
เออ ร้อนไง ต้องยืนปีนขึ้นไป
อุ้ยร้อน
ร้อนป่ะลูก ใส่หมวกสิลูก ใส่หมวก
นั่งลงมากระลองไหมล่ะ
นี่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 เดี๋ยวมาม่าถ่ายวิดีโอก่อนลูก เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปยืนร่มๆก่อน เดี๋ยวมาม่าเรียกถ่าย นี่นี่ตรงขนมเค้กไปชะเง้อดูดิขนมเค้กข้างในมีไส้อะไร มีอะไรลูก มีอะไรลูก อันนี้มามากะลองใหญ่มากเลย
มีสีฟ้าเจ๊ขึ้นไปยืนอาเจ๊ยืนเลย
อ๋อ อันคืออันนี้ขนมเค้กป่ะ เค้กไอติม เค้กไอติมลูก นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ สวยเมืองไอศครีม สวยมากเลย โอเค แล้วนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกันแล้วนะ พัทยานะคะ มาเที่ยวกันนะคะ สวยมากเลย น่ารักมาก การ์ดการ์ดมาหาเจ้ตรงนี้ลูก อ๋อ จะไปตรงนู้นเหรอ เกตเกตมาตรงนี้ลูก เกต นี่นี่ข้างใน หนูจะไปยืนข้างในเนี้ยเหรอ อ่า โอเคนะ มาม่าจะพอแล้วนะ เห็นทั่วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปแล้วนะ โอเคไหม โทษนะคะ โทษนะคะ การ์ดการ์ดมานี่ลูก การ์ดจ๋า การ์ดมาตรงนี้มา มาแล้วมาถ่ายรูปกันได้แล้วนะ โอเคนะคะ bye bye อ่ะหันหน้ามา มาเที่ยวกันนะคะ บอกเพื่อนๆสิ
มาเที่ยวกันนะคะ
สวยไหม สวยไหมคะ
ไอ้
สวยนะคะ
ตรง ตรงนั้นมีน้ำพุด้วย
ใช่ใช่ใช่อ่า ทีนี้เรามาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ bye bye